โอกาสตัวนี้กับอลิสเนี่ยผมว่า ตอนนี้อลิสก็ยังดีกว่าเพราะว่ามันบินบินส่วนมากมันจะ ไม่ค่อยได้บินแต่บางทีแต่ไอ้อลิสอะมันสร้างสามเนี่ยบางทีมันจำเป็น บางทีเราเทคบินอย่างเงี้ย เราสร้างสามเราอาจจะได้วิ่งด้วยได้วิ่งปุ๊บ ถามว่ามันเดินดีไหมมันเดินดีนะแต่ คือประโยชน์ใช้สอยไง ผมเผื่อที่ผมเอามาผมผมเผื่อไอ้นี่เฉยนะวันนี้ว่า เผื่อว่าถ้าเกิดวางมาเนี่ยตัวนี้มันจะเล่นดี มันจะเหมาะ เหมาะที่จะเล่น นะ เหมาะที่จะเล่นนะมีสร้างสามนะ อ่านี่ก็เกมแรกของวันนี้แหละ โอเคครับ สวัสดีครับผม